เอาจริงๆนะ เอาว่ามังงะเรื่องนี้ดีกว่า Chainsaw Man ซะอีก
No shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
อาว่าใครหลายๆคนที่ดูchannel ของอาร์มาเนี่ยก็คงได้มีโอกาสดู Chainsaw Man อนิเมะที่เพิ่งจบกันไป ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ารู้สึกยังไงก็บอกอาร์มาได้ที่คอมเมนต์เลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาร์ตคงไม่ได้มาพูดถึงเรื่อง Chainsaw Man หรอกนะเพราะว่าวันนี้อาร์ตอยากจะมาแนะนำมังงะอีกหนึ่งเรื่องของ Tatsuki Fujimoto คนวาด Chainsaw Man นั่นเองที่สำหรับอาร์ตเองนะดียิ่งกว่า Chainsaw Man ซะอีกปลออย่าโกรธกันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของอาร์ตล้วนๆเลย เอาล่ะมังงะที่อาร์ตอยากจะพูดถึงในวันนี้ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนจะรู้จักกันหรือเปล่านั่นก็คือมังงะที่มีชื่อว่า Fire Punch ซึ่งชื่อเนี่ยไม่ได้เป็นคำเปรียบเปรยแต่อย่างไรนะชื่อเนี่ยตั้งมาจากสิ่งที่ตัวเอกของเรื่องเป็นและทำจริงๆเดี๋ยวอาร์ตจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอาร์ตคิดว่ามังงะเรื่อง Fire Punch นั้นเนี่ยดีกว่า Chainsaw Man ซะอีกโลกของ Fire Punch นั้นเนี่ยเอาจริงๆอ่ะหดหู่มากนะเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกนั้นเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นมากๆเลยทำให้สิ่งมีชีวิตรวมถึงมนุษย์พืชและสัตว์ต่างๆเนี่ยล้มตายไปเป็นจำนวนมากซึ่งถ้าถามว่าทำไมโลกนี้ถึงกลายมาเป็นน้ำแข็งอาร์ก็อาจจะขอเล่าเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนื่องจากโลกของ Fire Punch เนี่ยมีสิ่งพิเศษสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือคนบางส่วนในโลกนั้นเนี่ยมีพลังพิเศษหรือที่เรียกกันในโลกนี้ว่าผู้ได้รับพรผู้ได้รับพรที่อาร์พูดถึงก็อย่างเช่นมีความสามารถในการปล่อยไฟได้ปล่อยพลังไฟฟ้าได้หรือแม้แต่บางคนเนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองเร็วกว่าคนปกติเป็นต้นนะคราวนี้เราวนกลับมาว่าทำไมโลกนี้ถึงกลายเป็นน้ำแข็งข่าวลือของโลกนี้ก็คือมีผู้รับพรคนหนึ่งที่มีฉายาว่าแม่มดน้ำแข็งเนี่ยว่ากันว่าเธอมีพลังแข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งขนาดที่เธอนั้นเนี่ยใช้พลังของเธอในการทำให้โลกนี้กลายมาเป็นแบบที่เป็นอยู่ณตอนนี้เลย เอาล่ะคราวนี้มาโฟกัสที่ตัวเอกของเราบ้าง ตัวเอกของเราชื่อว่าอัคนีและซีนแรกที่เราได้เห็นก็คืออัคนีนั้นเนี่ยกำลังวางแขนของเขาไว้บนรากต้นไม้ต้นใหญ่และบอกให้น้องของเขาที่มีชื่อว่าลูน่านั้นเนี่ยตัดแขนของเขาออกไป หลังจากที่ลูน่าตัดแขนของอัคนีออกเราได้เห็นว่าแขนของอัคนีนั้นเนี่ยงอกกลับมาในทันทีทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าอัคนีนั้นเนี่ยเป็นผู้รับพรในการฟื้นฟู ซึ่งลูน่าน้องของอัคนีเนี่ยก็มีพลังพิเศษเหมือนกับพี่ชายเช่นกัน และสิ่งต่อมาที่เราได้เห็นก็คืออัคนีเอาแขนของเขานั้นเนี่ยไปแจกจ่ายในหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ และนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาคิดว่าเราได้เห็นว่าโลกของ Fire Punch เนี่ยหดหู่มากแค่ไหน เนื่องจากอาหารมันขาดแคลนมากๆเนอะเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากๆทำให้คนบางส่วนนั้นเนี่ยต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำแต่ทำเพื่อการอยู่รอดอย่างเช่นการกินมนุษย์ด้วยกันเอง ซึ่งความสามารถของอัคนีนั้นเนี่ยสามารถประทังชีวิตของคนทั้งหมู่บ้านได้อยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งมีทหารจากเมืองใหญ่ที่มีชื่อว่าเบแฮมดอฟมาบุกเมือง และสิ่งที่เขาได้เจอก็คือเนื้อมนุษย์ โดมะหัวหน้าของหน่วยที่นำทัพบุกเข้ามานั้นเนี่ยไม่สามารถรับในสิ่งนี้ได้เลย และได้ทำลายเมืองนี้ลง ซึ่งโดมะเองนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้รับพรพิเศษ และความสามารถของเขาก็คือการใช้ไฟ แต่ไฟของโดมะนั้นเนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือไฟของเขานั้นเนี่ยจะไม่ดับลงจนกว่าสิ่งที่โดนเผานั้นเนี่ยจะมอดไหม้และตายลงไป ซึ่งสิ่งต่อมาที่เราได้เห็นก็คือเมืองทั้งเมืองเนี่ยถูกไฟเผาคนตายกันเพียบทั้งเมือง แต่ยังมีเสียงร้องของคนอยู่สองคน นั่นก็คืออัคนีและลูน่า เนื่องด้วยพลังฟื้นฟูของอัคนีนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ทำให้ทุกครั้งที่ไฟนั้นเผาร่างกายของเขาจนมอดไหม้ อัคนีนั้นเนี่ยก็จะฮีลและฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ ทำให้เขายังมีชีวิตแต่ก็ยังถูกไฟเผาไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยๆ ซึ่งต่างจากลูน่าน้องของอัคนีที่มีพลังคล้ายๆกัน แต่พลังของลูน่าเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งขนาดเท่าอัคนี ทำให้ในที่สุดลูน่าก็ค่อยๆไหม้และตายลงไป ด้วยคำพูดสุดท้ายที่พูดกับอัคนีว่ามีชีวิตต่อไปนะ ซึ่งคำพูดนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้อัคนีมีชีวิตต่อ เป็นพลังความแค้นที่ต้องการจะฆ่าโดมะ เพื่อล้างแค้นให้กับน้องเขา อัคนีนั้นเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด แปด ปีในการฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้ทนอยู่กับไฟที่ลุกอยู่บนตัวเขาได้ ปีแรกมีแต่ความเจ็บปวด ปีที่สาม อัคนีเนี่ยใช้วิธีการกัดลิ้นเพื่อเบี่ยงเบนความเจ็บปวด และเริ่มเดินไปเดินมาได้ เข้าปีที่ห้า สมองเริ่มชินชากับความเจ็บปวดมากขึ้น และในปีที่แปด เขาสามารถควบคุมพลังฟื้นฟูเพื่อให้ไฟนั้นเนี่ยอยู่บนร่างกายของเขาส่วนใหญ่ และเว้นใบหน้าบางส่วนไว้หายใจ และปีที่แปดนี้เองอัคนีก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะทำการแก้แค้น และสิ่งแรกที่เขาทำก็คือการต่อยด้วยหมัดไฟของเขา ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการแก้แค้นของอัคนี จากที่อาร์ตเล่ามาหลายๆคนก็คงคิดว่า Fire Punch เนี่ยเป็นมังงะแนวแก้แค้นทั่วๆไปแน่ๆเลย แต่ขอตอบเลยนะว่าไม่ใช่ การแก้แค้นนั้นเนี่ยมีแน่นอน แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงองค์แรกของมังงะเรื่องนี้เท่านั้น เพราะพอเข้าองค์สองเนี่ยเนื้อเรื่องกลับไปในทิศทางที่อาร์ตคาดไม่ถึงเลย แต่อาร์ตขอไม่สปอยแล้วกันนะ ก็อยากให้ไปอ่านกันเอง นี่ยังไม่รวมถึงสิ่งที่ผู้เขียนอย่างทัตสึกิ ฟูจิโมโตะใส่เข้ามาในมังงะนี่อีกนะ อย่างผู้รับพรในโลกของ Fire Punch เนี่ยไม่ได้มีชีวิตสวยหรูเหมือนในมังงะเรื่องอื่นๆแต่อย่างใดนะ เพราะว่าผู้รับพรส่วนใหญ่นั้นเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ซะด้วยซ้ำ แต่กลับถูกเรียกว่าฟืน หรือก็คือพลังงานที่ไว้ประทังชีวิตให้กับคนทั่วๆไป อย่างเช่น คนที่มีพลังไฟฟ้าก็จะถูกนำมากักขังจับมามัดรวมกัน และเป็นแบตเตอรี่ให้กับเมืองเบเฮมดอก หรือว่าคนที่มีพลังไฟเนี่ยก็จะถูกจับมารวมกันเหมือนเดิม แล้วก็ใช้พลังเพื่อทำให้เมืองนั้นอุ่นอยู่ตลอดเวลา ก็คือไม่ต่างจากคำว่าเฟิร์นนั่นแหละ ถ้ามาพูดถึงตัวละครกันก็คงไม่ต่างกัน แต่ละคนมีความเวียดเวียดแปลกๆเต็มไปหมด อย่างเช่นตัวละครที่มีชื่อว่าโทกาตะ ที่ต้องการสร้างหนังของอัคนี เขาเนี่ยจะมีกล้องถ่ายหนังถือไว้ พยายามถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของอัคนี พร้อมกับพยายามชักใยอยู่เบื้องหลังให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นตามสิ่งที่เธอคิดว่าหนังนั้นเนี่ยต้องเป็นยังไง เอาจริงๆ Fire Punch เนี่ยเป็นมังงะที่อาร์ตว่านะ อธิบายออกมาเป็นคำพูดยากมากๆเลย แต่ถ้าเกิดทุกคนได้ไปลองอ่านดูเนี่ยจะเข้าใจว่าความแปลกความไม่เหมือนใคร ทั้งการดำเนินเรื่องและสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่อง แตกต่างจากมังงะทั่วไปจริงๆ แต่อาร์ตก็ไม่ได้พูดว่า Fire Punch เนี่ยไม่มีฉากต่อสู้เจ๋งๆเลยนะ เพราะว่ามันมีแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ภาพเนี่ยทั้งโหดทั้งเรียว แล้วก็สวยมากๆ ทำให้อาร์ตว่า Fire Punch เนี่ยเป็นมังงะที่ดียิ่งกว่า Chainsaw Man ซะอีก แต่จริงๆนะ สุดท้ายเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวนั่นแหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นความคิดเห็นของอาร์ตล้วนๆเลย ทุกคนอาจจะเห็นต่างหรือว่าเห็นเหมือนกับอาร์ตก็ได้ ยังไงใครที่เป็นแฟนของทัตสึกิ ฟูจิโมโตะเนี่ยอาร์ตแนะนำให้ไปลองหาอ่านเรื่อง Fire Punch กันนะ แล้วลองมาคุยกันว่าคิดเห็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะก่อนจากกันถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะ วันนี้ไปแล้วจบ